คนดังโดนแบรนด์สินค้าแคนเซิลเหตุออกมา Call out จากสถานการณ์ปัจจุบันที่ทางประชาชนและเหล่าดาราคนดังต่างออกมา Call out และดาราหลายคนก็โดนผลกระทบหลังออกมา Call out หนึ่งในนั้นคือนายยุทธภูมิแก้วเข้ม หรือบูมหมูทะ ที่ออกมาเคลื่อนไหวอยู่บ่อยครั้งผ่านโลกโซเชียล ซึ่งบูมก็ได้ออกมาโพสต์ภาพแชทที่ส่งมายกเลิกงานสูญเสียรายได้หลักแสน โดยทางแบรนด์ได้ให้เหตุผลว่า ทางแบรนด์ไม่โอเคกับการที่น้องบูมโพสต์ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง โดยทางบูมก็ได้ตอบกลับไปว่า ได้เลยค่ะ งั้นฝากบอกทางลูกค้าลูกกอกลูกประคำด้วยนะคะ ว่าบูมอยู่ในโลกความเป็นจริง บูมเป็นคนที่มีความรู้สึกมีชีวิตจิตใจ รู้ถึงความเดือดร้อนของคนอื่น